วันนี้จะเป็นเรื่องราวของเทพที่กึ่งๆเป็นตัวละครจากเทพนิยายครับ เขาเป็นเจ้าแห่งความฝัน ช่วยให้เด็กดี ฝันดี ส่วนเด็กชั่ว จะทำให้ไร้ความฝัน เขาไม่ได้มีตัวตนที่เก่าแก่สักเท่าไหร่ครับ แต่กลับฝังรากลึกอยู่ในเรื่องเล่าขานมากมาย ทั่วทั้งยุโรป และตัวเขายังถูกหยิบมาใช้บ่อยๆ ในสื่อบันเทิงทั้งหลายด้วย แล้วไม่ต้องพูดกันมากครับ ไปชมกันเลยกับ Sandman The Guardian of Sleep and Dreams ผมว่าหลายคนคงรู้จักชื่อ Sandman มาจากซีรีส์ The Sandman กับ Morpheus ใน Netflix กันใช่ไหมครับ หรือไม่ก็อาจรู้จักจาก Sandman ใน Light of the Guardian แต่ถ้ารู้จักจากเรื่องหลังคงเริ่มเริ่มมีอายุกันแล้วแหละใช่ไหม แต่ไม่ว่าจะจากไหนนะครับ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่แล้วคงไม่เคยรู้เรื่องราวจริงๆของเขามาก่อนแน่นอน แล้วนั่นคือสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังเองครับ Sandman เป็นตัวตนหนึ่งจากนิทานพื้นบ้าน แต่บางที่ก็เรียกเขาว่าเทพแห่งความฝัน มันมาจากตำนานพื้นบ้านของยุโรปครับ ซึ่งมีความคล้ายกับซานตาคลอสที่ไปส่งของขวัญในวันคริสต์มาส Sandman เขามีหน้าที่ทำให้ผู้คนหลับไหล และช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับความฝันอันงดงาม ซึ่งที่เขาทำแบบนั้นได้ไม่ใช่เพราะพลังพิเศษอะไรเลยครับ แต่ทำได้ด้วยการโปรยทรายวิเศษ ลงบนดวงตาของผู้คนในยามค่ำคืน ตามตำนานพื้นบ้านของชาวสแกนดิเนเวียนะครับ มีเรื่องเล่าว่าแซนด์แมนจะโปรยทรายหรือฝุ่น ลงบนดวงตาของเด็กๆในตอนกลางคืน เพื่อให้พวกเขานั้นหลับฝันดีครับ และเมื่อเด็กๆตื่นขึ้นมาในตอนเช้า สิ่งที่เรียกว่าขี้ตา ก็จะปรากฏบนดวงตาของพวกเขา ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผลมาจากการเยือนของแซนด์แมนในคืนก่อนนั่นเอง ใครที่ขี้ตาเยอะหน่อย ก็คงเพราะแซนด์แมนสาดทรายลงไปทั้งกระสอบ เพื่อกลบฝันร้ายนั่นแหละ ส่วนที่มาที่ไปของแซนด์แมนเลยนะ มันไม่ได้เริ่มมาจากตำนานหรือนิทานอะไรหรอกครับ เรื่องของแซนด์แมนที่ถูกบันทึกในเอกสารฉบับแรกๆของโลกเลยเนี่ย มันไปปรากฏในพจนานุกรมภาษาเยอรมัน ช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบแปด นี้เองครับ ไม่ได้เก่าแก่สักเท่าไหร่ และคำคำนี้ถูกใช้เพื่ออธิบายถึงสำนวนเยอรมันที่ว่า Der Sandmann kommt ที่แปลไทยได้ว่า Sandman มาแล้ว เป็นประโยคที่ใช้หยอกเด็กๆตอนเข้านอน แต่ยังลืมตาแป๋วอยู่ไม่ยอมหลับไหล แต่ในพจนานุกรมก็ไม่ได้ให้รายละเอียดเลยครับว่า Sandman เป็นอะไร หรือทำยังไงถึงทำให้เด็กนั้นหลับได้ เป็นแค่คำพูดเฉยๆ เหมือนกับที่เทมพลาใช้คำว่าบาโฟเมตเป็นคำด่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนอื่นครับ แล้วก็กลายมาเป็นตำนานไว้เล่าขานนั่นแหละ และตัวของ Sandman ยังไปปรากฏในนิทานและก็หนังสือเด็กอีกมากมายเลยครับ โดยอ้างอิงมาจากหลักการใช้คำคำนี้เพื่อเป็นการหยอกเด็กๆให้เข้านอน ซึ่งแน่นอนครับ ด้วยการที่มีการทำซ้ำและก็เล่าขานไปมากมายเนี่ย มันทำให้ Sandman นั้นมีหลากหลายชื่อเรียกมาก แต่ตัวตนทั้งหมดของผู้ที่ทำให้เด็กๆนั้นหลับไหลด้วยทรายวิเศษ ก็เป็นตัวตนของ Sandman ทั้งหมดเหมือนๆกันเลยครับ คือจะแสดงความอ่อนโยนและเวทมนต์ที่ช่วยสร้างความสงบสุขในยามหลับไหลแก่ผู้คน มันมีเรื่องราวหนึ่งครับที่โด่งดังมากๆ ที่มีตัวละครหนึ่งคล้ายกับ Sandman คนนี้สุดๆเลยครับ เขามาจากนิทานพื้นบ้านของฮัสคริสเตียนแอนเดอร์เซนในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เรื่องอเลลูโคเย ซึ่งผลงานเรื่องนี้นะครับ มันมาจากการที่เขาหลงไหลในตัวของเทพแห่งความฝันองค์นี้มากๆ เลยได้ไปเอาตำนานของ Sandman ทั้งหมดเนี่ยมารวมเอาไว้เข้าด้วยกันครับ และก็เขียนเรื่องราวใหม่ จนเกิดเป็น Sandman ในแบบของแอนเดอร์เซนเอง ที่ชื่อว่าโอเลลูโคเย ถึงจะบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมามากนะครับ แต่อย่างที่บอกไป เขาได้รวบรวมตำนาน รวมถึงเรื่องเล่าขานต่างๆของ Sandman เอาไว้เข้าด้วยกันในผลงานนี้ ทำให้โอเลลูโคเย ไม่ใช่แค่นิทานพื้นบ้านธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเรื่องเล่าขานของ Sandman ที่มีมาตั้งแต่อดีตด้วยครับ แถมผลงานของแอนเดอร์เซนก็ถือเป็นเรื่องราวของ Sandman ที่ดูจะสมบูรณ์และโด่งดังที่สุดด้วย คือเรื่องราวข้างในนะครับ จะเล่าถึงเจ้าแห่งความฝันคนนี้ ที่เขาได้มอบความฝันให้กับเด็กคนหนึ่งในตลอดหนึ่งสัปดาห์ครับ ผ่านการใช้เวทมนต์ด้วยการโปรยฝุ่นในดวงตาของเด็กๆ และในเรื่องที่จะเล่าให้ฟังนี้ ผมขอเรียกโอเลโคเยว่า Sandman เลยนะครับ เพราะยังไงมันก็ตัวตนเดียวกัน แถมเรียกง่ายและจำง่ายกว่าด้วย ซึ่งแอนเดอร์เซนก็ได้เขียนเอาไว้ว่า ไม่มีใครในโลกที่รู้เรื่องราวมากมายเท่ากับ Sandman หรือเล่าเรื่องราวได้อย่างไพเราะเหมือนกับเขา ตอนเย็น ขณะที่เด็กๆกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะ หรือเก้าอี้เล็กๆของพวกเขา เขาจะเดินขึ้นบันไดมาอย่างเงียบเชียบ เพราะเขาเดินด้วยถุงเท้า จากนั้นเขาจะเปิดประตูโดยไม่มีเสียงใดๆ และโปรยผงละเอียดเล็กน้อย ลงในดวงตาของเด็กเหล่านั้น มันเพียงพอที่จะทำให้พวกเขาไม่สามารถลืมตาได้ และด้วยเหตุนี้ พวกเด็กๆทั้งหลายจึงไม่เห็นเขา จากนั้นเขาจะค่อยๆคลานไป ด้านหลังของเด็กและเป่าลมเบาๆที่คอของพวกเขา จนหัวของพวกเขาเริ่มพยักลง และมันมีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Sandman ของแอนเดอร์เซนด้วยนะครับ คือนอกจากเขาจะเป็นเจ้าแห่งความฝันแล้ว Sandman ฉบับนี้เขายังเป็นเจ้าแห่งเรื่องราวด้วย เขามีนิทานมากมายที่อยากจะเล่าให้เด็กๆฟัง แต่ปัญหามันติดอยู่อย่างหนึ่งครับ คือเขาชอบที่จะให้เด็กเงียบ การทำให้เด็กๆพวกนั้นหลับเสียก่อนเนี่ย มันถือเป็นผลดีที่ทำให้เขาสามารถนำเรื่องราวทั้งหมดออกมาเล่าให้ฟัง ผ่านความฝันของเด็กๆ ซึ่งในหนังสือของแอนเดอร์เซนเขาได้เล่าเรื่องต่อว่า แต่ Sandman ไม่ได้ต้องการทำร้ายเด็กๆ เพราะเขารักเด็กมาก เขาเพียงต้องการให้เด็กพวกนั้นเงียบ เพื่อที่เขาจะเล่าเรื่องราวที่สวยงามให้กับพวกเขาฟัง และพวกเขาจะไม่เงียบจนกว่าจะเข้านอนและหลับไป เมื่อพวกเขาหลับไปแล้ว Sandman จะนั่งลงบนเตียง เขาสวมเสื้อโค้ทที่ทำมาจากผ้าไหมที่สวยงาม และเป็นไปไม่ได้เลยที่จะระบุสีของมัน เพราะมันเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดง และจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน เมื่อเขาหันไปทางนั้น ทางนี้ ภายใต้แขนแต่ละข้าง เขาพบโล่ไม่สองคัน หนึ่งในนั้นมีภาพวาดอยู่ด้านใน ที่เขาจะกางให้เด็กดี และเด็กพวกนั้นก็จะฝันถึงเรื่องราวที่สวยงามที่สุดตลอดทั้งคืน ส่วนอีกคันไม่มีภาพวาดใดๆ แต่เขาจะถือมันไว้เหนือเด็กที่ซน เพื่อให้พวกเขาหลับสนิทและตื่นขึ้นมาในตอนเช้าโดยปราศจากความฝัน และในหนังสือของเอลิเซนยังเล่าเรื่องต่อไปอีกหน่อยหนึ่งด้วยครับ ที่อาจจะทำทุกคนคุ้นกันสักเล็กน้อย คือเขาเล่าต่อว่า เมื่อเทพแห่งความฝันมาหาเด็กชื่อยานมาทุกๆคืน พร้อมเล่านิทานให้ฟังตลอดทั้งอาทิตย์ และในเรื่องราวของยานมานี่เอง ที่ Sandman เปิดเผยในคืนสุดท้ายว่า เขามีพี่น้องเป็นความตาย และมีชื่อเดียวกันกับเขา เขาเป็นอีกคนหนึ่งที่จะมามอบนิทราครั้งสุดท้าย เพียงครั้งเดียวของชีวิตมนุษย์ เวอร์ชันนี้ทำเอาผมนึกถึง Light of the Guardian มากเลยนะ แล้วไหนจะ Pitch Black ตัวร้ายในเรื่องยังสามารถใช้ทรายของดรีมได้อีก มันคงเปรียบเสมือนกับพี่น้องของ Sandman ในเรื่องเล่าครับ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว และนอกจาก Sandman ที่ดูจะแสนดีสุดๆแล้ว เขาก็มีเรื่องราวที่ dark ดูน่ากลัวอยู่ด้วยเหมือนกันครับ มันปรากฏใน The Sandman เป็นเรื่องสั้นเรื่องแรกจาก แปด เรื่องในหนังสือรวมเรื่องสั้นที่ตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ที่ชื่อว่า Die Nachtstücke ของเอิร์นสต์ ทีโอดอร์ อามาเดอุส ออฟมัน ซึ่งมันถือเป็นงานเขียนแรกเลยนะครับ ที่กล่าวถึงสิ่งที่ Sandman ทำในแต่ละวัน ถึงแม้สิ่งที่เขาทำอาจจะดูแตกต่างจากเรื่องราวที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็เถอะ โดยเรื่องมีอยู่ว่า เนธานิเอล ตัวเอกของเรื่อง เป็นชายหนุ่มผู้มีอดีตอันน่าสะพรึงกลัวในวัยเด็กครับ เขามักจะได้ยินพี่เลี้ยงที่ขี้หงุดหงิด เล่าเรื่องของ Sandman ปีศาจที่คอยโปรยทรายใส่ตาเด็กที่ไม่ยอมนอน และขโมยลูกตาของพวกเขาไปด้วย เรื่องเล่านี้หลอกหลอนเขามากตั้งแต่เด็ก จนทำให้เนธานฝันร้ายเป็นประจำ วันหนึ่ง เนธานเห็นพ่อของเขาทำการทดลองลึกลับกับชายที่ชื่อว่าคอปเปลิอุส ชายผู้มีท่าทางน่ากลัว ราวกับเป็นตัวแทนของ Sandman ต่อมา การทดลองนั้นผิดพลาด เพราะของเนธานเสียชีวิต เขาเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เป็นความผิดของคอปเปลิอุสแน่ๆ เมื่อเติบโตขึ้น เนธานพยายามใช้ชีวิตอย่างปกติ และมั่นกับคาร่า หญิงสาวที่มองโลกในแง่ดี แต่ชีวิตของเขากลับวุ่นวายอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเขาได้คบกับคอปปูราพ่อค้าขายแว่นที่หน้าตาคล้ายกับคอปเปลิอุส คอปปูราขายกล้องส่องทางไกลให้กับเนธาน และเมื่อเขาใช้มัน เขาหลงใหลในความงามของโอลิมเปีย สาวลึกลับผู้เป็นลูกสาวของนักวิทยาศาสตร์ สปาลันซานี ต่อมาเนธานพบว่าโอลิมเปียเป็นเพียงแค่หุ่นยนต์ ที่ถูกสร้างขึ้นโดยสปาลันซานีรวมกับคอปเปลิอุสในคราบคอปปูลา เนธานค่อยๆเสียสติขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่อาจแยกแยะความจริงจากภาพหลอนได้ และในตอนจบ เขาได้กระโดดลงจากหอคอยสูง ทิ้งคาร่าเอาไว้กับความโศกเศร้าเพียงลำพัง ซึ่งเรื่อง The Sandman มันได้แสดงให้เราเห็นครับว่า ตัวของเจ้าแห่งความฝัน ผู้คอยสร้างความสุขในยามหลับไหลให้แก่ผู้คนเนี่ย ก็สามารถถูกสร้างให้ดูชั่วร้ายได้ ตามที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับ โดยเฉพาะรายละเอียดที่พูดถึง Sandman ที่บอกว่า เขาโปรยทรายใส่ตาเด็กที่ไม่ยอมนอนทำให้ดวงตานั้นหลุดออกมา Sandman จะเก็บดวงตาเหล่านั้น กลับไปยังลังเหล็กของเขา บนดวงจันทร์ เพื่อใช้เป็นอาหารเลี้ยงลูกๆของเขา และมันได้ส่งผลให้นาธานตัวเอก เริ่มเชื่อมโยงสิ่งมีชีวิตในฝันร้ายนี้ เข้ากับบุคคลที่ดูน่ากลัวจริงๆ นั่นคือคอปเปลิอุส หุ้นส่วนของพ่อเขาเอง ซึ่ง Sandman ของฮอฟมันมันมีความคล้ายกับตัวตนหนึ่งครับ ในตำนานของฝรั่งเศสและแคนาดา นั่นคือ บงนอมเช็คเชอร์ Good Man Seven O'Clock ตามตำนานของบงนอมเช็คเชอร์แล้ว เขาเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งปีศาจครับ มักจะลักพาตัวเด็กที่เล่นสนุกอยู่ข้างนอกบ้าน และกลับบ้านช้าเกินหลังหนึ่งทุ่ม เด็กเหล่านี้ก็จะไม่มีวันถูกพบตัวอีกเลย กลายเป็นที่มาของฉายา Good Man Seven O'Clock ซึ่งบงนอมแช็คเชอร์มีลักษณะเป็นชายชราสวมหมวก ใช้ไม้เท้า สวมเสื้อคลุม และพกถุงใบใหญ่ตลอดเวลา ในแต่ละพื้นที่ถุงใบนี้เราไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่ครับ อาจบรรจุทรายไว้ข้างใน เพื่อใช้โปรยใส่ตาเด็ก หรือไม่ก็ใช้สำหรับเก็บเหยื่อของเขา กลับไปแดกที่บ้าน จบไปอีกเรื่องนะครับกับ Sandman ก่อนจะไปกันก็บอกกันหน่อยสิครับ ว่ารู้จัก Sandman มาจากไหน และก็ขอช่วยกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมมีแรงทำคลิปต่อ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ ไปก่อนนะครับ สวัสดี